ตรวจสอบ เงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง จ่ายส่วนต่างประกันรายได้มันสำปะหลังงวดที่สาม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกันเป็นประจำครับกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนากับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยช่องข่าวของชาวเกษตร พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและช่วยกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบให้ธกส.ดำเนินโครงการ ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง มีรายได้ที่แน่นอน จากการประกันรายได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อน จากปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำ และสร้างความมั่นคงในอาชีพเป้าหมายเกษตรกร ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน ครัวเรือน วงเงินงบประมาณ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยประกันรายได้หัวมันสำปะหลัง เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาทครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย ตัน ในพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังทั่วประเทศ กรมการค้าภายในออกประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังเรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการ ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่สาม ความว่า ตามที่ประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่สาม ดังนี้ ข้อหนึ่ง ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบสี่ เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ งวดที่ สาม สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังกับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยระบุวันที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ก่อนวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีระยะเวลาเก็บเกี่ยว นับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือน หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สองจุดสองสอง บาท ข้อ สอง การชดเชยส่วนต่าง ระหว่างราคาเป้าหมายกิโลกรัมละ สองจุดห้าศูนย์ บาท กับราคากลางอ้างอิง มีอัตราส่วนที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรใช้ในการจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง สำหรับการจ่ายเงินงวดที่สองคือกิโลกรัมละ ศูนย์จุดสองแปด บาท ประกาศณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกร ผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ที่มีการเคาะราคาส่วนต่างในงวดที่สามนะครับ ที่ทางธกสจะโอนเงินเข้าบัญชีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับในวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้นะครับก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ